ที่ผมจะยกมาพูดให้ดูว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำผิดพลาดไว้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นต่อไปจะไม่มีทางแก้ไขได้เลยถ้านายกยังเป็นพลเอกประยุทธ์ ต่อไปหรือว่า หลังการเลือกตั้งยังเป็นพลเอกประยุทธ์อีกเนี่ยจะไม่มีทางแก้เลยแปดเรื่อง สั้นๆเรื่องละสั้นๆนะครับ หนึ่งคือการต่างประเทศ การต่างประเทศเนี่ย ประเทศไทยร่วมมือกับใครไม่ได้เลยห้าปีหลังการรัฐประหาร หลังจากนั้นก็ร่วมอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าหาที่ยืนในเวทีต่างประเทศไม่ได้ ในเวทีต่างประเทศ เวลานี้จากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ประเทศใหญ่ๆทั้งหลายประเทศต่างๆที่เป็นอารยประเทศทั้งหลายเขามองมาทางภูมิภาคนี้ เขาสนใจอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือ ในภูมิภาคนี้จะสนับสนุนกฎหมายระหว่างประเทศการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศแค่ไหนเพราะเขาเป็นห่วงว่าเกิดมีความขัดแย้งกันในภูมิภาคนี้หรือในเอเชียเนี่ยนะครับ ประเทศต่างๆในอาเซียนจะว่ายังไง ปรากฏว่าเราผิดพลาดตรงที่เรา ไม่แสดงความยอมรับ กฎหมายระหว่างประเทศ ในการที่ไปยกมือ งดออกเสียงในเรื่องรัสเซียยูเครนครั้งหลัง เรื่องที่เขาสนใจมากคือเรื่อง เมียนมา อาเซียนมีมติ ให้ คืนประชาธิปไตยคืนสู่ประชาธิปไตยโดยเร็วและก็อีกสี่ข้อรวมห้าข้อ แล้วก็ต้องการให้ มีการสนับสนุนทางมนุษยธรรมแก่ประชาชนชาวเมียนมาปรากฏว่าประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ควรทำเรื่องนี้ดีที่สุดมากที่สุดไม่ทำและทำตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นประเทศไทยในการต่างประเทศเนี่ยเป็นตัวตลกในไม่รู้อยู่ที่ไหนเลยในสายตา เวทีการเมืองระหว่างประเทศทำให้ประเทศไทย ไม่มีโอกาสที่จะร่วมมือกับใคร นะครับแล้วก็ในเวทีต่างๆเราไม่สามารถร่วมมือกับต่างประเทศได้ นะครับข้อที่หนึ่งนั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือ รัฐบาลไทยไม่สามารถทำความตกลงทางการค้าที่เรียกว่า เอฟ ที เอ กับประเทศใหญ่ๆได้ ในรอบแปดปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับ อี ยู กับยุโรปคือมีอังกฤษด้วยยุโรปอีกบางประเทศด้วย ไม่ได้ทำห้าปีไม่ได้ทำอะไรเลยต่อมาอีก สามสี่ ปีก็ยังมงุมมงาหราเพราะว่าวิธีคิดของพลเอกประยุทธ์ และ ภาพภาพพจน์ ในสายตาต่างประเทศมันตกต่ำ มันก็เคอะเคอะเขินเขินนะครับอันนี้คือทำให้เราเสียโอกาสในการส่งออก นะครับไปมหาศาลที่ท่านพิชัยพูดว่าส่งออกเราแย่เนี่ยก็ เอฟ ที เอ เราไม่ได้ทำนะครับ และถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีก ก็จะไม่ได้ทำเรื่องนี้ทำเรื่องนี้อย่างไม่มีประสิทธิภาพต่อไปอีกนะครับมันมันมันเป็นไปไม่ได้ที่คนที่ทำไม่ไม่ไม่คิดทำเลยทำไม่ได้เลยทำไม่เป็นเลยจะทำสำเร็จได้ในเวลาสั้นๆเรื่องที่สามคือความล้มเหลวในการดึงการลงทุนจากต่างประเทศเข้าประเทศ นะครับที่ท่านพิชัยพูดเรื่องเศรษฐกิจมันโตช้าการ ลงทุนน้อยการส่งออกน้อย ก็เพราะว่าหนึ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานล่าช้า นะครับ อันนี้เห็นชัดโครงการรถไฟความเร็วสูงเป็นต้นโลจิสติกต่างๆพัฒนาช้า พัฒนาคนให้มีทักษะ เพื่อรู้จักใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็ช้า คิดดูว่าใครจะมาลงอยากจะมาลงทุน ไม่แก้กฎกติกาที่เป็นอุปสรรค ต่อการลงทุน สะสมมาเต็มไปหมดและแถมเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงสนชเนี่ยนะครับ ทำลายหลักนิติธรรม ก็คือเข้ามาแทรกแซงทั้งอัยการใช่ไหมครับแทรกแซงอัยการแทรกแซง ตำรวจวางระบบที่สวเป็นผู้รับรองตุลาการประเทศนี้นะ ตุลาการปกครองสูงสุดใช่ไหม ตุลาการระดับสูงมีสวเป็นผู้รับรองสวมาจากไหนมาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นต่างประเทศเขามองเข้ามาหลักนิติธรรมมันไม่รู้อยู่ที่ไหน ยังไม่นับว่าใช้กฎหมายกันบังคับใช้กฎหมายกันอย่างไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมเต็มไปหมดนะครับต่อประชาชน ทำลายระบบการจัดซื้อจัดจ้าง อันนี้ต่างประเทศเขาสนใจมากว่าระบบจัดซื้อจัดจ้างของประเทศหนึ่งๆเป็นยังไงของเรายก โครงการขนาดใหญ่ให้บริษัท นายทุนใหญ่ ยกให้ต่างประเทศนะองค์กรของต่างประเทศเรายกให้ไปเปล่าๆแล้วแถมยกเว้นระเบียบจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดทุกฉบับ นะครับเขามองมาเขาจะคิดยังไง เมื่อเมื่อเมื่อกี้ ท่านหัวหน้าพูดเรื่องเหมืองทองอัคราก็เป็นการใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้องเข้าไปลบยกเลิกกิจการของของ บริษัทต่างประเทศนะครับ ข้อที่สี่ล้มเหลวในการรับรองรับการลงทุนในประเทศและการท่องเที่ยวในเรื่องแรงงานข้ามชาติ เป็นระบบที่ ต้องการ ขูดรีดเอาประโยชน์จากแรงงานข้ามชาติและธุรกิจ ข้ามชาติ เดี๋ยวนี้หัวละสามหมื่นแต่แรงงานข้ามชาติขาดแคลนอยู่ประมาณหกแสน ข้อที่ห้านโยบายการคลังที่ก่อหนี้สูงแต่ใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิผล นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แล้วก็โยงไปกับเรื่องทางกองทัพเรื่องทางความมั่นคงอย่างที่เรารู้กันอยู่ พลเอกประยุทธ์มาอีกก็ต้องจัดแบบเดิม ข้อที่หกทุจริตคอร์รัปชันสูงทั้งระบบ นะครับและอันนี้ต้นตอเลยมาจากการที่เข้าไปแทรกแซงการแต่งตั้งคณะกรรมการปปช ประธานปปชคือคนสนิทของ คนในคสช.นะครับแล้วก็องค์กรทางด้านตรวจสอบทั้งหลายปปงอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มันมันรับรองโดย วุฒิสภาที่มาจากการตั้งของพลเอกประยุทธ์ ข้อที่ เจ็ด การใช้ความมั่นคง นะครับวางระบบการบริหารประเทศที่ใช้ฝ่ายความมั่นคงนำโดยกองทัพ ครอบงำการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งระบบ นะครับอันนี้จะเห็นจากตอนบริหารโควิดไม่สนใจเรื่องเศรษฐกิจ การ ขาด วิสัยทัศน์ในการเช่นทวงคืนผืนป่า จัดงบประมาณเน้นความมั่นคง ข้อที่แปดข้อสุดท้ายคือการทำให้ ประเทศเสียหาย ขาดรายได้จากประมง หลายแสนล้านต่อปี เพราะการเจรจาของพลเอกประยุทธ์ทำไปในขณะเป็น หัวหน้าคสช.รัฐบาลคสช.ต้องการให้ อี ยู ลดการลดแรงเสียดทานในการไม่ยอมรับรัฐบาลเผด็จการ เพราะฉะนั้นไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาวประมงทั่วประเทศ ยี่สิบสอง จังหวัดแต่อะไรก็ยอมหมดนะครับเพื่อให้ รัฐบาลตัวเองจะรัฐบาลคสช.จะได้อยู่ได้พอมาเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งก็รับรองข้อตกลงเหล่านั้นไม่คิดจะแก้ไขเลย และเป็นไปไม่ได้เลยในอนาคต พลเอกประยุทธ์จะแก้เรื่องนี้นี้เพราะมันเท่ากับกลืนน้ำลายมันเท่ากับสรุปว่าตนเองผิดพลาดเสียหายในแปดข้อนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพลเอกประยุทธ์ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกเนี่ยไม่มีทางที่จะแก้เรื่องเหล่านี้เพราะเขาทำมาด้วยด้วย ในสถานะของเขาเป็นเรื่องของเขาแล้วเขายังภูมิใจด้วยซ้ำนะทั้งทั้งที่เป็นความเสียหายมหาศาลเพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาแปดข้อก็คือเหตุผลว่าเศรษฐกิจเสียหายเพราะทำไมถึงเสียหายมาอยู่จุดนี้ประเทศเสียหายโดยรวมที่หัวหน้าพรรคพูดไปทำไมถึงมาอยู่จุดนี้และเป็น เหตุมาจากพลเอกประยุทธ์และเป็นเรื่องที่ ทั้งระบบโครงสร้างบุคลิกส่วนตัววัฒนธรรมการบริหารทั้งหมดเนี่ย ของพลเอกประยุทธ์กับพวกเนี่ยมันทำให้ ไม่มีทางไม่มีทางที่จะแก้ได้แล้วก็ ไม่สมควรที่จะอยู่ต่อไปส่วนแล้วทำไมพลเอกประยุทธ์ยังอยากจะอยู่อยู่เพื่ออะไรกันแน่เราเจอกันรอบสอง
ขอบพระคุณครับแปดเรื่องนะครับที่พลเอกประยุทธ์ นอกจากจะตอบคำถามในสภาของคุณหมอชลน่านไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับยังมาตอบคำถามของท่านจาตุรนต์นอกสภาก็ไม่น่าจะได้ เพราะแปดเรื่องนี้นะครับพลเอกประยุทธ์ ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ และก็ไม่เคยคิดจะทำนั่นแปดปีนะแล้วช่วงเวลาที่เหลือและถ้าได้กลับมาจะทำได้อย่างไร พี่น้องประชาชนประเมินเห็นตรงกันแหละครับว่าสอบตกนะฮะแต่พลเอกประยุทธ์ต้องตอบคำถามท่านจาตุรนต์เพิ่มเติมนะฮะ แปดเรื่องที่ว่านี้ ทำไม่ได้ทำไม่เป็นไม่เคยคิดจะทำและทำไม่ได้ จะขอโอกาสมาอยู่ต่อและจะทำได้อย่างไรนะครับมาถึงรอบสรุปนะฮะมีเวลาท่านละห้านาทีนะครับเรียนเชิญท่านพิชัยก่อนครับในรอบสรุปครับ